คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่งานพิธีบวงสรวงเปิดกล้องละครเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมา แห่งค่าย No Problem ของสองผู้จัดอย่างพี่ไก่วรายุทธและพี่แมมทิติมาที่จับเอาสองนักแสดงชั้นนำอย่างปอทฤษฎีและพลอยเชอร์มานมารับบทคู่กัน พร้อมด้วยนักแสดงอีกครับข้าง บรรยากาศงานบวงสรวงในวันนี้จึงเต็มไปด้วยผู้คนมากมายไม่ว่าจะเป็นนักแสดง ทีมงาน ตลอดไปจนถึงพี่ๆนักข่าวทั้งหลาย ในวันนี้นักแสดงล้วนแต่งกายมาในชุดที่ตรงกับ character ตัวละคร ส่วนทีมงานและผู้จัดก็มาในชุดสีขาวดูสะอาดบริสุทธิ์ แต่งตัวเป็นนางเอก เป็นพระเอกเกาหลีมาเชียร์ ดูเวอร์ ดูโดดเด่น กว่าพระเอกซะอีกนะคะคุณพี่
นี่ AF นี่ A แอปไว้แอปเด็ก
อุ๊ย รู้ตัว คุณผู้ชมคะหลังจากที่บรรดานักแสดงทีมงานและผู้จัดพร้อมแล้วแต่ละคนก็มาพร้อมเพรียงกันที่หน้าโต๊ะพิธีเพื่อเตรียมตัวทำพิธี และเมื่อถึงมงคลและฤกษ์พิธีบวงสรวงก็เริ่มต้นขึ้น
กวนในจิตวิญญาณ
ไม่ได้เริ่มพิธีบวงสรวงแต่เป็นการเริ่มพูดคุยกันอย่างเอาจริงเอาจัง และเอาเป็นเอาตายเนี่ยนะ ถ้าโทษนะคะคุยกันเป็นกิจจลักษณะขนาดนี้ กะว่าจะไม่ได้เจอกันอีกตลอดชีวิตล่ะคะคนพี่ คุณผู้ชมคะหลังจากที่ทุกคนตั้งอกตั้งใจ คุยกันซะจนเกือบจะเลยเลิกไหว้อยู่แล้ว พิธีบวงสรวงก็เริ่มต้นขึ้นและดำเนินไปท่ามกลางความสุขใจของทุกคน โอ้ยตายตาย สีหน้าแต่ละคน ดูมีความสุขมาก คิ้วแทบจะผูกเป็นโบกันเลยทีเดียว โทษนะคะ บทสวดมันเครียดขนาดนั้นเลยล่ะคะคนเพ คุณผู้ชมคะ หลังจากที่ทำพิธีเสร็จสิ้น ไปพร้อมๆกับอาการเครียดแทบจะเป็นไมเกรน ก็ถึงเวลาที่บรรดาพี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนจะได้มาถ่ายรูปนักแสดงทั้งหลาย และนักแสดงแต่ละคนก็โพสท่าให้ถ่ายตามบทบาท character ตัวละครที่ตนได้รับ
อะไร ต่อเลยครับ
แอะ
ยังไง เล่นมือยังไง
แต่ละท่า โทษนะคะตัก ไอ้ท่าที่มันดูผิดปกติจากมนุษย์มนาทั่วไปเหล่านี้เนี่ย มันเป็น character ในละคร หรือว่าเป็นตัวจริงกันแน่คะน้อง
ฉันเป็นคนบ้าไม่ใช่คนไม่ดี ฉันสติไม่ดี ฉันเป็นคนบ้า